แวะมาทักทายให้กำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ ในแอดหยังนั่นน่ะ คันผู้ใดอยากได้กุญแจก็นั่นเด้อพี่น้องลางเทื่อป้าเดือนก็บ่เห็นหุ่ง ตาบ่ดีเด้อ มันใส่แว่นตาบ่ได้ป้าเดือนก็บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด เดือนสิไปเปลี่ยนแว่นตาใหม่อยู่ ตาก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย โอ้พี่บัวโอ้พี่บัวติโอ้ยจำโปรไฟล์พี่บัวบ่ได้ <laughs> บัวคุณป้าบัว <laughs> โปรไฟล์ป้าบัวหวัดดีเด้อป้าบัวเอ้ยจำโปรไฟล์ป้าบัวบ่ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อป้าบัวมาให้กำลังแรงใจน้องแต่เช้าเด้ เมื่อคืนนี่อั่นว่าสิเฮ็ดคลิปลงก็เฮ็ดบ่ได้อยากนอนแรง มันดึกหลาย พอล้มหัวลงอั่น หลับ ปานตายเอาโลด <laughs> ในโอ้มันในอั่น ในแอน อีซี ขอบคุณหลายๆเด้อคุณนาย ในแอนอีซีขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีป้าบัว ว่าแต่อาบน้ำมาว่าหั้น อาบน้ำมาก็เลยมาขึ้นไลฟ์ว่าได้กินข้าวเช้าอยู่ <laughs> 9 โมงว่ากินข้าวเช้า <laughs> กินแต่อันอื่น <laughs> กินอันอื่นรองท้องไว้ กินนั่นฮองท้องไว้ซำซา อั่น ได้กินข้าว ขอบคุณ4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ4 ล้านดวงใจ อันบ้านนี้ก็ขึ้นบ่โดนดอกขึ้น บ่ทันอั่นขึ้นบ้านนี้แล้วก็สิได้ขึ้นอีกอั่นซุมอั่นเก็บชั่วโมงไว้อีกสองบ้าน ขึ้นไว้บ่ได้อั่นเดินต่อเนาะพี่น้องมื้อนั้นก็ชั่วโมงก็ขึ้นลึบๆมามื้อนี้ชั่วโมงบ่ขึ้นมื้อคืนบ่ได้ขึ้นไลฟ์ คืนบ่ได้ขึ้นไลฟ์ว่าสิเอาขึ้นไลฟ์บัดลืมมื้อนั้นเอาขึ้นไลฟ์ผิด <laughs> ผิดช่อง <laughs> เอาขึ้นไลฟ์ผิดช่อง <laughs> ลงมาแล้วเอ้า <laughs> อันช่องนี้ที่ว่าผ่านสร้างรายได้แล้วแหม <laughs> จับโทรศัพท์ผิดอันแต่บัดนั้นเขียนยังจำบ่ได้อยู่ <laughs> ขึ้นแต่ว่า5 ชั่วโมงเอาลงมาอ้าวจับโทรศัพท์ผิดช่อง <laughs> ว่าสิขึ้นเอาชั่วโมงแหม <laughs> ว่าสิจับอีกเครื่องหนึ่งจับอีกเครื่องหนึ่งเนาะแนวก็ชื่ออั่น <laughs> โอ๊ย นายแรง ชั่วโมงก็เลยลดลง ไปจำผิดช่องเขียนไป ทั่วทีปทั่วแดน